เอาละครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมารีวิวตัวละคร Majin Buu Pure Evil นะครับ ก็คือ Buu ผอมนั่นเองมา ก็ลองมาดูที่ตัวการ์ดก่อนนะครับ ตัวการ์ดก็เป็นเหมือนกับ Buu Buu ผอมที่มันเพิ่งออกมา แล้วก็แบบได้เบ่งพลังออกมาครั้งแรกแล้วก็เบ่งพลังโอ้โห full power มาก แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวการ์ดนี้นะครับ ก็ไม่มีนะครับ คือปัดขึ้น ชาร์จ หรือแบบเอียงจอก็ไม่โผล่มานะ โอเค งั้นต่อมาเรามาดูกันที่รายละเอียดของตัวละครกันดีกว่า เป็นตัวละครระดับ Sparking สีเขียวสาย Defense Type นะครับ มาจาก Majin Buu Saga การ์ดที่ถืออยู่เนี่ยเป็นการ์ด Strike การ์ด Blast ปกติเนาะ ส่วนของ Character Tag เนี่ยก็จะเป็น Absorption Regeneration Powerful Opponent ในส่วนของ Art Card นะครับ ก็การ์ด Strike เนี่ยคือจะเป็น Strike Health Restoration Up นะครับ ก็คือบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะครับ อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นเวลา สิบห้า วินาทีเมื่อกดใช้งานนะ แล้วก็ Strike ของตัวเนี้ยมี Blast Armor ด้วยนะ ต่อมาครับ การ์ด Blast นะครับ เป็น Restore Health นะครับ ก็คือจะรีเลือดของตัวเอง สามเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกครั้งที่ใช้งาน ก็คือการ์ด Blast เนี่ยรีเลือด สามเปอร์เซ็นต์ แบบ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่อันนี้คือเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการฟื้นฟูเลือด ก็คือเหมือนเอามาเล่นด้วยกันนะ เออ ใช้ Blast เสร็จแล้วก็ใช้ Strike อะไรเงี้ยครับ ต่อมาครับ การ์ดฟ้านะ Special เอ่อ Gritty Shot ทำ damage แบบ Massive Explode บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Special Move Damage เป็นเวลา สาม วินาทีเมื่อกดใช้งาน ทำลายการ์ดทุกใบบนมือของอีกฝ่ายที่เป็นการ์ด Special Move หรือว่าการ์ด Special นะครับ เมื่อฮิตนะ ต่อมาครับ การ์ดเขียว Screech of Execution จั่วการ์ดบ้านเป็นถัดไป รีเลือดของตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีย์ห้าสิบ ป้องกัน damage จากการแพ้ธาตุนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็ได้รับ buff ลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวเองลง ห้า วิ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที ไม่สามารถ stack ได้นะ แล้วก็ทำให้ฝ่ายทั้งหมดเนี่ย ลบอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีครับ ต่อมาครับ Ultimate นะ Gritty Flash นะ ทำ damage แบบ Massive Impact แล้วก็บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Ultimate Damage เป็นเวลา สาม วินาทีเมื่อกดใช้งาน แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อฮิตนะครับ คือจะทำ damage กับตัวละครที่ standby อยู่ของอีกฝ่ายด้วย แต่ไม่ถึงตายนะครับ แล้วก็ทำลายการ์ดทุกใบบนมือของอีกฝ่าย ลดดาวบอลของอีกฝ่ายในสองลูก แล้วก็ยังล็อก อาร์ อาร์ ของอีกฝ่าย สิบห้า วินาทีด้วย มีบาร์เมื่อเมื่อกดใช้งานนะครับ แต่ Ultimate ไม่มีนี่นะ ล้าง Endurance นะครับ Ability นะครับ Main Ability Another Majin ก็จั่วการ์ด Ultimate Gritty Flash เป็นใบถัดไป แล้วก็รีเลือดของตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คีย์ห้าสิบ แล้วก็บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ ลบ cost ของการ์ด Strike และการ์ด Blast ลง ห้า ไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็นี่ครับ อ๋อ นี่มีล้าง Endurance นะครับ ใน Main Ability เนาะ พอกด Main แล้วจะได้รับ Passive นะ ล้าง Endurance สามสิบ วินาทีเมื่อโจมตีนะครับ แล้วก็ Main Ability ที่กดได้ก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า วินาทีนะ ต่อมาครับ Z Ability นะ ก็ของผมนี่อยู่ที่ Z Ability สอง นะครับ จะบวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ให้กับ Regeneration หรือว่า Episode Majin Buu Saga นะครับ โดยที่จะบวก Strike แล้วก็ Blast Defense นะ เป็นสาย Defense นะครับตัวนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเป็น Z Ability สาม นะ ก็จะเพิ่มมาเป็นส่วนของ Tag Powerful Abundance นะครับ แล้วก็บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเกิดมาจาก Majin Buu Saga เนาะ โดยที่จะบวก Strike Attack ต่อมาครับ Unique Ability นะครับ Distortion of Pure Evil จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ ลด damage ที่รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับ กับตัวละครในทีม ถ้าหากว่ามีตัวละครในทีมเนี่ยสองตัวมาจาก episode Majin Buu Saga นะ ที่ไม่ใช่ตัวละครนี้ครับ อยู่ใน Battle Member เนาะ ก็คือบังคับให้เราเล่น Majin Buu Saga นะครับ ถึงจะแสดงความสามารถได้เต็มที่นะ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ ไม่สามารถยกเลิกได้ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตราคีนะ ไม่สามารถยกเลิกได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะ เมื่อลงสนาม บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ ทำงานหนึ่งครั้ง บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ไม่สามารถยกเลิกได้ ทำงาน สาม ครั้ง ก็คือจะทำงานสูงสุดเนาะ ในส่วนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาแค่ลงสนามเนาะ ยังไม่รวมกับที่ตัวเองบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ตั้งแต่แรก แล้วก็เมื่อลงสนามนั้นมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะ คือสุ่มทำลายการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งใบนะ แล้วก็ยังสุ่มทำลายการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ แต่ว่านี้ทำงานสองครั้งเนาะ ก็คือลงสนามสองครั้งในทำลายสองใบ หลังจากนั้นก็จะทำลายอย่างละใบนะครับ ทำให้ฝ่ายทั้งหมดเนี่ยได้รับ Attribute Down Gauge ลบอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตของอีกฝ่ายเนี่ยสามสิบนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีเนาะ แล้วก็ทำให้ฝ่ายทั้งหมดนะ เพิ่มเวลาเปลี่ยนตัว สอง วินะ ถ้าหากว่ามีตัวละคร สอง ตัวที่มาจาก Majin Buu Saga เป็น Battle Member ที่ไม่ใช่ตัวละครนี้นะ มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับ เมื่อเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายนะ ก็จะรีเลือดของตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คีอีก สามสิบ แล้วก็ได้รับ buff ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Sustain Damage Cut ของอีกฝ่ายเป็นเวลา สิบ วินาที ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยได้รับ Attribute Down Gauge ลบ Draw Speed ของอีกฝ่ายเนี่ยหนึ่งระดับเป็นเวลา สิบ วินาทีด้วย โอ้สาย regen จัดๆเลยเนี่ยรีเลือดรัวๆเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับ ถ้าหากว่าตัวเองมีเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าน้อยกว่าเมื่อฮิตนะ โดยอีกฝ่ายขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนามเนี่ย ก็จะทำงานหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือจะรีเลือดของตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยรีเลือดอีกแล้ว รีเลือดจริงๆเลยตัวนี้ แล้วก็ยังป้องกัน damage จากการแพ้ธาตุ ยี่สิบ วินาทีด้วยนะ ลดคีของอีกฝ่าย เจ็ดสิบ Dragon ของอีกฝ่ายอีกหนึ่งลูก อ๋อ defense สมกับไฟเป็นสาย defense จริงๆเลย ต่อมาครับ Merciless Evil นะครับ อันนี้เป็น Cover Blast นะครับ Combo Card Special Move เนาะ อ๋อ ตัวละครนี้นะครับ เป็นการ์ด Special Move แบบปล่อยพลังนะ ปล่อยพลัง ปล่อยคีนะ ไม่ใช่การแบบว่า Charging Forward เนาะ โอเคครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับ หลังจากที่ฝ่ายโจมตีจบเนาะ รีเลือดของตัวเองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่ได้รับนะครับ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์จากเลือดของตัวเองเนาะ ก็บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา สิบห้า วินาที เพิ่ม draw speed ของตัวเองหนึ่งระดับเป็นเวลา สิบห้า วินาที แล้วก็ป้องกัน cover change ของอีกฝ่ายนะครับ สิบห้า วินะ โอ้ cover change ของอีกฝ่ายป้องกันอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่ว่าอาจจะแบบใช้ใช้ลำบากนิดนึงนะ ไม่เหมือนกับพวกตัวที่แบบว่าลงมาแล้วก็ใช้ได้เลยนะ อันนี้คือแบบต้องรอให้อีกฝ่ายตีจบก่อนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็พอลงมา cover ก็ ก็ debuff อีกฝ่ายด้วยนะ ส่วนหนึ่งทำลายการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่า debuff เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มีการ cover change สิบห้า วินะ สิบห้า วินี่นานมากนะครับ ก็สามารถต่อ combo ได้ต่อเนาะ ต่อมาครับ ก็คือเริ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ครับ ทุกครั้งที่อีกฝ่ายเนี่ยฮิตโดยใช้การ์ด stride หรือว่าการ์ด blast หรือว่า special move ขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนามนะ จะยกเลิก attribute down gauge ของตัวเอง แล้วก็ลดคีย์ของอีกฝ่ายเนี่ย สามสิบ ทำงานหนึ่งครั้ง โดยที่เอฟเฟกต์เนี่ยจะ reset นะครับ เมื่อเราสลับตัวละครเนาะ อ๋อ คือยกเลิก buff ของตัวเองเรื่อยๆเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย เมื่อ cover ปุ๊บแล้วอีกฝ่ายใช้ stride หรือว่า blast หรือว่า special move ลดคีย์ของอีกฝ่าย สามสิบ แล้วก็ยังยกเลิก buff ของตัวเองด้วย ยกเลิก debuff ของตัวเอง เออ แล้วก็จะทำให้ฝ่ายทั้งหมดนะครับ เพิ่ม cost ของการ์ดทุกใบ ห้า ด้วยเป็นเวลา ห้า วินาทีเนาะ ก็คือยิ่งฝ่ายตีเยอะก็ cost ก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับตัวเองนะครับ เมื่ออีกฝ่ายเนี่ยมีการกดใช้งาน Ultimate Awaken หรือว่า อาร์ อาร์ ขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนามเนาะ จะลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครในทีม ห้า วิเนาะ ทำให้ฝ่ายทั้งหมดเนี่ยได้รับ Attribute Down Gauge ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Ultimate Awaken Art Power นะครับ เป็นเวลา สาม วินาที และก็ยังยกเลิก Attribute Upgrade แล้วก็ Buff Effect ของอีกฝ่ายนะครับ ทำงาน สอง ครั้งเนาะ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายความสามารถของตัวละคร Majin Buu : Pure Evil เนาะ เดี๋ยวเรามาดูทีมกันดีกว่าครับ ว่าผมจัดทีมนี้แบบไหนเนาะ อันนี้ครับ ทีมนี้เลย ผมจัดทีมประมาณนี้นะ อ่า ผมจัดทีมประมาณนี้นะ ต้องบอกก่อนนะว่า Majin Buu ซาก้าเนี่ยผมไม่ได้มีเยอะนะ หมายถึงว่าตัวละครที่เล่นได้อะเพราะว่าก็นะ part แรกผมเกลือ ไม่สิ ต้องบอกว่า part นี้ปัจจุบันผมก็เกลือครับ เนี่ย Majin Buu ซาก้านี่คือผมมีแค่นี้นะ พวกตัวใหม่ผมไม่มีนะ เนี่ย เออ ผมก็เล่นได้เท่านี้แหละครับ ผมจัดทีมตามนี้นะ ก็เป็น อ่า ไคโอชินเนาะ ไคโอชินที่ตะวันออกเนาะ แล้วก็มี อ่า Majin Buu ที่เป็น Pure Evil เนาะ Majin Buu ผอม แล้วก็มีโกเบนะครับ โกเบสองสามเนาะ ผมเรียกว่าโกเบสองสามเนาะ เออ แล้วก็มี buff เป็นตัวละคร อ่า เทนชิงฮังนะครับ เอส พี นะครับ เทนชิงฮัง แล้วก็มี อ่า บูแอบซอฟโกฮังเนาะ แล้วก็เป็น อ่า ปุยปุยใช่ไหมนะ เออ ปุยปุย ส่วนของ Equipment ก็ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองตัวละครนี้กันใน พี วี พี ดีกว่า มาครับ โห แมตช์แรกก็เจออัลต้าโกฮัง แล้วก็สองฟิวชั่นใหม่
ベジータさん、サイヤ人という種族の力を見せてください。
มา ปลายบาสก่อนเลยเออ ห้ามบาสไป ห้ามสไตล์ต่อ ห้ามสไตล์ต่อ เราอย่าไปกลัวสี นี่ โกเบมา เอ้ย ไป debuff อีกไฟก่อน บาสทันไหม สวย ดีเหรอ โถดถอยไม่ทัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อืม เด้งเลือด ลดดราก้อนบอล ลดคี โอ้โห นี่ขนาดลดคี แต่ว่าอีกฝ่ายลงมาแล้วก็รีคีไง ห้ามสไตล์ โอ้โห เขาก็เลยบาสมาไง การโคเวอร์เชนซะด้วย แปลเราชนะสี โอ้โห บัฟขึ้นกระจายตัวใหม่ ตัว ฟิวชั่น พวกโคเบ เบโก บาสไป รอจังหวะ เออ ผมรอจังหวะแบบนี้ ไป อันติเลย ล้าง Endurance Passive นะ นะเขาออกมากัน เอ้ย แต่ว่า damage หมู่ อืม มาแล้วก็บอลด้วย ล็อก อาร์ อาร์ ด้วย แต่ก็กัดฟ้าต่อเลย อืม ตายไปซะ เออ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ไรเราชนะสี นี่ debuff ไปก่อน debuff ได้ป่ะเนี่ย เอ้ย เราห้าม strike กับบาสไปแล้วอะ ทำอะไรไม่ได้ดิ โห กัน cover change สิบห้าวิยังมีอยู่เลย นานมาก แต่ตัวนี้ไม่มีกัน ตายปะเนี่ย โคตรแรง โอ้โห กดสไตล์ไม่ทันด้วย อันติเลยเหรอ โอ้ มา ทำลายการ์ดไป อย่างน้อยก็ debuff แล้วก็ทำลายการ์ดอีกฝ่ายไปสองใบ ไม่น่าตายนะคาโอชิ โห ชิวๆ หาบาสแล้วนะ เขาก็เลย strike มา อืม แล้วก็เจอนี่ อ่ะ ลืมไปว่าเขามีเคาน์เตอร์นี่หว่า ไต ไตไม่ได้แล้ว บาสไป แต่ตอนนี้ถ้าไตได้แล้ว เฮ้ย แต่กดการ์ดฟ้าไม่ได้ <laughs> กดไม่ได้เลยกด อาร์ อาร์ ไง ตายดิครับแบบนี้ เดาถูกซะด้วย โอ้ถ้าไม่มีการันตี การันตี อาร์ อาร์ นะ เอ้ย การ์ดเขียว ไตทัน สวย ต่อ ตายไปพี่โต้ เฮ้ย ถอยทันปะสวย การ์ดฟ้าต่อเลย เออ นี่ นี่ดูเลนไง หลบปุ๊บ จบแล้ว Perfect Vanish
お前、何になって食べられたい？
มาครับ แมตช์สองเจอโกคู ยู ไอ ทีมก็อตคีนะ
着をつけっぞ。
มาถึงเราก็ debuff ไปก่อนนิดนึง อ่า ห้ามใช้แล้วนะ เฮ้ย ไม่หลบซะด้วย จริงทำไมผมไม่กดบาร์ไปนะ ดีดปะยังไม่ดีดเนาะ บาร์ไปก่อน สวย โห เลิกกันโค้ชเชนั่นไง เอ้ย แต่โดนชนะสีอยู่ไม่เป็นไรหรอก ไปปุ๊บ ไฟ อืม สวย ช้าไปนะ โอ้แป๊บนึงก็ครึ่งหลอดแล้ว ทำลายการ์ดเขียวเหรอ อ่า การ์ดเขียวขึ้นเยอะเนาะ อะไรไปแล้ว ปล่อยไปก่อน อืม โคเวอร์บาร์จังหวะนี้แหละที่รอคอย เออ แล้วก็ต่อด้วย special move ทำลายการ์ดทุกใบบนมือไปซะ เฮ้ย อ๋อ บาร์เขาเขามีการทำลายการ์ดในมือ จะดีดเหรอ จะดีดเหรอ ลืมไปว่าสามารถลงลงมากันทำลายการ์ดในมือประมาณห้าวิ ตายไป ตายไป ดีดอัดหน้าก็เจอ อาร์ ไป นี่ debuff
あとは任せろ。
debuff เราเนี่ยแหละ สามารถตายแล้วมันปล่อย debuff เราไง ไม่นิ่งว่ะ ไหน บาสไปก่อน ไปทีนึง สไตล์ทันไหมเนี่ย ทัน ทัน แต่ว่า เรียกว่าทันไหมนะ มาคาชิน เออ ไล่สักทีนึง อันติไปเลย รีเลือดก็ไม่เป็นไร ปล่อยไป อะไร เอา debuff ไป อืม debuff เน้นเน้นช็อตยัง ช็อตยัง ยังไม่ช็อตอีกเหรอ ไหนไหนไหนเอ้ย ช็อตแล้ว โอ้โห จังหวะนี้แหละ ulti ไปเลย ไป เผยแพร่ ulti สักหน่อย ตายครับ ทำลายการ์ด แล้วก็ไม่ให้ อาร์ อาร์ ด้วย เฮ้ย ผมมีบาร์อาร์เมอร์ บาร์ไป สวย ไม่มีการ์ดแล้ว แท็บไป ไหนไหนไหน นิ่งว่ะ นิ่งว่ะ ชึบ เขาปล่อยหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ก็ไม่ปล่อยนี่นะ ต้องปล่อยเขาไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา cover มา โกคูก็จะจวนติได้นะ ยกเลิก cover change ด้วย อืม จบละ ไม่ได้ใช้เลยนะสองตัวเนี้ย มา มาครับ มา มาที่สาม โอ้ จริงแปลกๆนะ
海洋神の力をお見せしましょう。
เฮ้ย ห้ามสไตล์เขาเข้าบาสมาไง แต่เรารู้ อ้าว ใช้สไตล์ซะแล้ว บาสไป โห บาสหรือเปล่านะ สวย สายหลอก ไม่หลอกแล้วแบบนี้ ฝ่ายบาสมา ไป โห ชี้หมดไง แท็บไปก่อน แท็บอีกทีนึง โห เขารอจังหวะเราเลย มีบาสไหมนะ โอ้โห ไม่บาสว่ะ เจอทำลายการ์ดไปสองใบ สวย พุ่งเข้ามาแบบนี้ แล้วเรามีการ cover check สิบห้าวินะ อันติไปเลย เผยแพร่อันติ เก็บพร้อมกันไปซะ เออ นิดเดียวเองนะเนี่ย แถบปุ๊บ หลบปุ๊บ อืม จังหวะนี้แหละ เอ้ย ทำรายการได้มือต่อ เอ้เขาได้ถือการ์ด เขาก็ถือนี่หว่า โอ้โหรีที่แท้ทำไมบาสเยอะจังเลย ไม่น่าตายนะ ถึงไคโอชินจะแพ้สี่แต่ก็ถึกอยู่ บอกแล้ว อืม สวยงาม อ่าไปเลยแล้วกัน สวย เออ โหบัสไม่ทัน มาช่วยหน่อย โหอายเหรอ มา ไคโอชินเจอเจอไคโอชิน เราไปว่าเป็นบาส อ่ะเราบาสจริงว่ะ เออ โหอันตีเหรอ เราจังหวะหลบปุ๊บแล้วก็แท็บไป
平和は
ว่าจะกดแท็บสักหน่อย
もうそこまで来。
โอเคครับ ก็หลังจากที่ลองตัวละครนี้ใน พี วี พี นะ เออ ก็ damage ก็ใช่เล่นนะ damage คือดีนะ แรงนะ ก็แล้วก็โหรีเลือดรีเลือดไวมาก รีเลือดไวมาก แล้วก็แบบ buff effect ต่างๆ คือ damage นี่คือ ดีอะดีอะ คือเป็นตัวใหม่อะเป็นตัวใหม่ที่เออ damage ไม่แพ้แบบไม่แพ้พวก แอล เอฟ นะ คือแรงแรงอยู่ แรงแรงมาก แต่ว่าผมว่าส่วนตัวผมมองว่าเอ่อโบลี่อ่ะโบลี่ที่มา part แรกครับใช้ง่ายกว่านะ ใช้ง่ายกว่าเยอะเลย แต่ว่าข้อดีของตัวนี้ก็ การ special move เป็นแบบยิงระยะไกลเนาะยกแล้วก็ทำลายการ์ดทุกใบของอีกฝ่ายด้วยเออนี้ก็ถือว่าดี เป็นตัวละครคนละสายกันนะครับ ตัวนี้เป็นฝ่ายสายสาย defense น่ะเออแต่ว่าติดอยู่แค่อย่างหนึ่งอาจจะแบบว่าถ้าตัวละครนี้มีเอ่อมี endurance ของตัวเองได้ด้วยนะจะดีมากเลย perfect เลยอ่ะเออผมมองว่างั้นนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวละคร Majin Buu Pure Evil นะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย